ทำไมเมื่อเราตายแล้วเราได้กลับมาเกิดใหม่ เรา ถึงจำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในภพชาติที่ผ่านมาไม่ได้ จะตอบไปยังไงดีเนี่ยฮะ ก็ยังไม่เคยตาย ชาตินี้เนี่ยนะ เอาอย่างนี้นะพวกเราฟังให้ดีนะ ทำไมฟังให้ดีนะทำไมเด็ก อย่าว่าแต่ทำไมเลยแต่เดี๋ยวนี้เลยนะชาตินี้เลยนะ ชาตินี้พวกเราจำเรื่องราวอะไรได้หมดเหรอ จำอารมณ์ได้กี่ครั้ง ชาตินี้นะ จำได้ไหม ขนาดชาตินี้นะนับภาษาอะไรกับชาติก่อน ชาตินี้เราจำไม่ได้เลยเข้าใจไหม เอาจำอะไรสักถึง50ถึง35% ไหม 10% ไหมเอา เนี่ยอย่างที่จะมาพูดเนี่ยนะ ที่จะมาพูดเนี่ยเขาบอกเฮ้ยอาจารย์จำได้ยังไงเนี่ยนะแต่คนอื่นเขาจำไม่ได้เขาว่าอย่างเงี้ยอย่าเกียจค้านการเรียนเร่งอุตสาห์มีวิชาเมื่อมีทรัพย์อย่านับแสนจากตกถิ่นทันใดคงไม่แคลนเขาจำได้ยังไง มาจากกล่าวบทไปเทพพระไทยเสียงสู่อยู่ปรึกษาสงสารนางจันกัลยาเจ้ามาในยากลำบากกายเทพบุตรจุติมาบังเกิดกำเนิดปีพ้นคนทั้งหลายที่บุญญาธิการจำได้ไหม ว่าดิ ก็ว่านี่บอกว่าจำได้เนี่ยนะขี้โม้เลยเนี่ยนั่นนะเอาจำได้ไหมเอา
บัดนั้นพญาวิเภก
เปล่าไม่ได้พูดอย่างนี้ ก็พูดถึงบอกว่าจะกล่าวบทไปเทพพระเตชิงสู่อยู่ปรึกษาสงสารนางจันกัลยาเจ้ามานจำได้ไหม เอาว่าไปดิ
หนูได้แต่บัดนั้นพญาวิเภกยักษ์สีเห็นพระองค์
อันนั้นมันบทอาขยาน มันท่องทุกวัน มันก็จำไม่ได้นี่ไง เนี่ยแค่เนี้ย ก็เรื่องราวที่เราเรียนมาเนี่ยนะมันก็จำไม่ได้แล้วชาตินี้นะอย่าพูดถึงชาติก่อน แค่ชาตินี้ทำไมมันกลับไม่ได้มันทับถมทับถมทับถมไง อารมณ์มันมาเรื่อยทุกวันทุกวันทุกวันมันมาตลอดมันมาตลอดเงี้ยมันก็ทับถมจมทับดับชีวันเนี่ยนะมันก็จะจำได้ยังไง พวกเราตอบอาจารย์หนึ่งนะมันจำไม่ได้ใช่ไหม ขนาดชาตินี้ยังจำไม่ได้เลยนะภาษาอะไรกับชาติก่อนแล้วเด็กที่ก็จำชาติเกิดได้ก็จำได้ตอนไหนรู้ไหม จำตอนเด็กนี่นะ ทำไมโตขึ้นจำไม่ได้ อารมณ์ใหม่นี่ไง เรื่องราวใหม่ๆมาทับถมจำไม่ได้เลยเนี่ยนะจำได้ตอนช่วง2 ขวบ 3 ขวบ ที่เขาระลึกชาติได้นะทำไมเราจำไม่ได้ต่อไป ของใหม่ไง ของใหม่มันทับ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 จำไม่ได้เลย นะ ชาตินี้เรายังจำไม่ได้นะภาษาอะไรกับชาติที่แล้ว <laughs> ถ้าอยากจะจำได้อีกนะ ก็ให้มีสมาธิดิมีฌานเข้าฌาน นะ อะไรตอบแล้วนะ ตอบแล้วข้อนี้ตอบแล้ว นมัสการครับอาจารย์ ในขณะที่นั่งสมาธิไปได้ประมาณ45นาทีแล้วหนูแผ่บุญขณะที่นั่งสมาธิ จังหวะขณะแผ่ผู้ รู้สึกตัวถูกบีบ เล็กลงเล็กลงยิ่งแผ่ยิ่งรู้สึกบีบเล็กลงเล็กลง แหลมลง แทบมุดลงโซฟา เห็นสภาวะนี้เกิดขึ้นแต่แผ่บุญต่อไป จนจบพอจบก็หายไปถือว่าอยู่ในฌาน ได้ไหมเจ้าคะ จากเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น นะจริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้นะ เราต้องเป็นผู้รู้เองด้วยนะ เราต้องผู้รู้เองว่ามันเกิดขึ้นอย่างขนาดไหนตอนที่เราแผ่เมตตาเนี่ย นะจิตเราอยู่กับลมหายใจไหมอยู่กับคำบริกรรมฐานเดิมไหมอย่างนี้นะ ถ้าเกิดจากฐานเดิมอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเป็นปกติ เข้าใจไหมคนที่พอสงบแล้วก็จะจิตก็จะไปจับอาการไปจับนิมิต อย่างนี้นะ เห็นไหมพอหยุดคิดพิจารณาก็หายอย่างนี้นะ โยมลูกศิษย์อาจารย์ก็เหมือนกันนั่งโซฟานี่แหละมันยุบเลยนะ ไม่ใช่ยุบยังไม่ใช่ยุบตอนนั่งนะคือลุกขึ้นมาก็ยังยุบนะมันเหมือนกับมันยังไงก็ไม่รู้หนักมากว่างั้นเถอะ นะบางทีก็ตัวเล็กเล็กเล็กเหมือนกับเท่ากับ ตัวลิ้นนะพวกเราเล็กนะบางทีก็ตัวใหญ่ใหญ่อันนี้แค่นิมิตเฉยๆนะ ไอ้นิ้วหัวแม่มือเราเนี่ยทับขาเนี่ย มันเหมือนกับขาเลยนะใหญ่เลยนะตัวเรานี่ใหญ่พองเลยนะอันนี้เป็นนิมิต อย่าไปสนใจให้กลับมาอยู่ที่ฐานเดิมพอเวลาเกิดนิมิตปั๊บจิตเราหายไปแล้วไปอยู่กับนิมิตแล้วไปจับอาการ ไม่ได้จับลมหายใจเข้าออก ถ้ารู้ลมหายใจออกอาการต่างๆก็หายนะอันนี้คือวิธีแก้อย่าไปใส่ใจสนใจจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่จะดีขนาดไหน ก็ช่างจะเหมือนกับจะเหาะจะเหินเดินอากาศก็แล้วแต่ให้อยู่เฉยๆอย่าไปใส่ใจให้กลับมาอยู่ที่ฐานเดิม อาตมาทำแบบขนาดไหนรู้ไหมต้องนั่งมองดูพระพุทธรูปฉันนั้นจำได้ปี228อยู่พระธาตุเขาน้อยต้องนั่งดูพระพุทธรูปอยู่ในวิหารนะเพราะหลับตาไม่ได้เลยหลับตาเนี่ยโอ้ยสารพัดเหาะเหินเดินอากาศบ้างเห็นผู้เห็นคนบ้างเหมือนกับเรานั่งเครื่องนี่นะตอนนั้นเคยขึ้นเครื่องยังหือ แต่ว่าเห็นอย่างเงี้ยนะต้องในนั่งลืมตากำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าออกเฉยๆเนี่ยนะแล้วมันก็ค่อยหายนะแต่มันก็ดีนะใครว่านิมิตไม่ดี ครูบาอาจารย์จะบอกว่านิมิตไม่ดีนั่นคือเอาง่ายว่าสรุปปลายจริงๆจริงๆนะเกิดนิมิตมันทำให้เราขยันไงมันตกมันตื่นเต้นไง เฮ้ยแปลกเว้ยอย่างเงี้ยนะขยันวันนี้ก็เป็นอย่างนี้วันนี้ก็เป็นอย่างนี้ขยันสนุกเลยอย่างเงี้ยเลยนะมีผลอยู่ดีอยู่แต่ว่าต้องมีครูบาอาจารย์ว่าอย่าไปเชื่อมันนะอย่าไปตามมันให้กลับมาอยู่ที่ฐานเดิมอันเนี้ยจะหาย แล้วก็จิตก็สงบก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ จริงๆจิตสงบจริงๆคือผลของจิตสงบคือสติสัมปชัญญะนะ มีสติสัมปชัญญะแนบกับจิตเป็นอัตโนมัติเลย จะขยับ อย่างนี้เลยนะจิตจะคิดนะอย่างนี้เลยนะ อันนี้ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ จนอารมณ์มันอ่อนเราค่อยระลึกได้อย่างนี้นะแต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะนะผลของการทำสมาธินี่แหละ จะขยับรู้เลย อย่างเงี้ยแม้แต่ฝันนะ หยุดฝันได้นะว่างั้นเถอะมันสโลว์อย่างนี้เลยนะมันอยากจะไปนะ <laughs> สติกล้าอย่างนี้นะให้กลับมาอยู่ที่ฐานเดิมอันนี้ อย่าเพิ่งไปแผ่เมตตาตอนนั้น ตอนสงบก็คือสงบแผ่เมตตาจิตมันเคลื่อนแล้วนะ เข้าใจไหมจิตมันเคลื่อนแล้วตอนนั้นน่ะ เอาแค่ให้มันให้ออกจากสมาธิก่อนค่อยเมตตาค่อยแผ่เมตตา บุญของเราเต็มที่แล้วมันแผ่เมตตาได้อัตโนมัติเลยแล้วว่างั้นเถอะ นะอย่าไปทำตอนนั้นวิธีแก้นะ อยากให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายกายานุสติคืออะไรอันนี้ก็พูดไปแล้วนะ คือสติอยู่ในกายเนี่ยอย่างพูดไปแล้วกายานุสตินั่นนะ ก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นแหละพูดไปแล้วเรื่องนี้นั่นนะ เดี๋ยวจะดูเวลาก่อน คำถามจากเพจเมื่อหนูนั่งสมาธิภาวนาพุทโธพุทโธแล้วรู้สึก อึดอัด ควรทำอย่างไร ให้รู้ลมหายใจนะจริงๆมีสองอย่างมีสองอย่างคือถ้าจิตเราฝึกง่าย คือไม่ได้ควบคุมอ่ะไม่ต้องพุทโธให้รู้ลมหายใจเฉยๆพุทโธมีสองคำนึก ใช่ไหม มันจะนึกสองคำนะลมหายใจเข้านึกว่าพุทลมหายใจออกนึกว่าโธมันนึกยังสองอยู่แต่รู้ลมหายใจเนี่ยรู้อันเดียวนะ รู้เข้ารู้ออกเฉยๆเนี่ยเป็นผู้รู้ตัวเดียว มันสบายกว่าอันมาก็ทำไม่ได้ เพราะฝึกอานาปานสติมาก่อน ทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอก ท่านก็คือพูดรวมๆมาแหละถ้ามันฟุ้งซ่านมากก็พุทโธก็ได้เหมือนกันไอเราเป็นคนโง่โง่ซื่อซื่อตั้งแต่เราก็ทำสบายมาตลอดพอไปพุทโธพุทโธทีเนี้ยมันเล่น ตื้อไปมันทื่อเลยนะก็เรียกว่ามันตึงไป จริงๆเราไม่ได้กำหนดพุทโธมันก็เบาอยู่แล้วพอกำหนดพุทโธมันก็เหมือนกับท่องมาสองคำไง ใช่ไหมลองดูลองไม่ต้องพุทโธเราก็ได้ นะที่มันอึดอัดมีสองอย่างข้อหนึ่งคือมันถ้ามันตึงเกินไป สองคือบังคับจิตไง บังคับจิต เข้าใจไหมพอพุทโธต้องบังคับให้มันอยู่กับพุทโธไงจิตมันจะไปกับบังคับนั่นน่ะมันอึดอัด มันไม่เป็นธรรมชาติมีสองอย่างนะพวกเรา คือถ้าจิตมันควบคุมไม่ได้จริงๆปล่อยมันไป ปล่อยมันไป อยากจะไปไหนก็ไปว่างั้นฉันจะไม่ไปฉันจะนั่งอยู่นี่แหละอาจจะไปไหนก็ไปเนี่ยนะอย่างหนึ่งอย่างที่สองคือถ้ามันควบคุมง่ายก็พยายามควบคุม ไม่ใช่บังคับทั้งหมดนะ ปล่อยให้เขาสนุกก่อนว่างั้นเถอะอารมณ์มันไม่เที่ยงหรอก ดึกๆมาเป็นยังไง มันง่วงนอนนี่มันฟุ้งไหม ฟุ้งซ่านไหมง่วงนอนนี่ ไม่ฟุ้งแล้วนะจะไปนอนอย่างเดียวเนี่ยแน่เห็นไหม มันมาต้องบอกว่า2 วันแค่นั้นถ้าพวกเราทำนะเห็นเลย นะ2 วัน 2 คืนนี่นะ ไม่ทำตามมันนะมันง่วงก็ไม่ง่วงก็ไปเดินหายแล้วนะ ไม่ง่วงอ่ะไม่ตามทำตามมันแค่นั้นแหละมันจะแสดงให้เห็นเองเลย ตอนนั่งตอนแรกนะฟุ้งซ่านสักพักดึกมาเดินมาก็ ไอ้ความฟุ้งซ่านหายแล้วนะ นี่แหละที่ สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ไม่ได้หมายถึงตัวนี้นะ สังขารคืออารมณ์นะ สังขารคืออารมณ์ที่เกิดกับจิตเราเนี่ยก็เรียกสังขาร อันนี้ก็เรียกอะไร รูป รูปตัวเนี้ย ไอ้สังขารก็คืออารมณ์ที่เกิดกับจิตเราเนี่ยก็เรียกสังขาร แต่ถ้าพูดถึงขันธ์อย่างนี้ก็รูป สุขทุกข์เวทนาจำได้ไหมรูปเรียกสัญญาสังขารคืออารมณ์ที่เกิดกับจิต เข้าใจไหมหรือว่าเจตสิก อารมณ์ที่เกิดกับจิตเราเนี่ยไม่เที่ยง แล้วก็วิญญาณวิญญาณมีกี่อัน วิญญาณมีกี่อันน่ะ ก็แสดงว่าไม่ได้ค่อยได้ศึกษากันจริงๆแล้วเนี่ยนะวิญญาณมีหก วิญญาณไม่เที่ยงคนตาบอดตายไหมคนตาบอด ตายเหรอ
เอาไม่ได้
ตาบอดแต่กำเนิดก็มันจะเป็นคนได้ยังไงเขาเรียกจากขุวิญญาณมันของเขาตายเขาเสื่อม ตามันมีวิญญาณ ตาบอดหูหนวกก็ไม่ตาย เข้าใจไหมก็เรียกว่าจักขุวิญญาณสิ่งที่รับรู้ในตาเนี่ยก็เรียกวิญญาณ กายวิญญาณ โสตวิญญาณวิญญาณหูเนี่ยนะได้ยินเนี่ยนะ มันเที่ยงไหม ตาก็ไม่เที่ยงหูก็ไม่เที่ยงเนี่ยวันนี้ไปร้านแว่นมาใหม่ๆนี่นะ ว่าสายตาสั้นยาวไป70เงี้ยเห็นไหม ที่ใส่แว่นพร้อมสายตายาวไม่เที่ยงแล้ว นะ ขาหน้าคิ้วหาคนแก่กินข้าวอร่อยไหม กินข้าวอร่อยเหมือนเดิมไหม อาบน้ำเอาท่ามันสดชื่นเหมือนเดิมไหม นั่นแหละก็เรียกว่ากายวิญญาณไม่เที่ยง หูก็เอาแล้ว ตึงไปหมดทั้งตัวนั่นนะ ตึงไปหมดนั่นนะหูตึง
หน้าเหี่ยว
หน้าเหี่ยว <laughs> ใช่อย่างนี้นะครับเนอะวิญญาณไม่เที่ยงวิญญาณมีหกมโนวิญญาณอีกตัวหนึ่งตัวมโนวิญญาณเป็นตัวนี่
หน้าเหี่ยว
มโนอยู่ตรงกลางนี่อยากจะเห็น เอาจิตมาอยู่ไหน อยากจะเห็นเอาจิตมาอยู่ไหน มาอยู่ที่ตา คนใจลอยเห็นอะไรไหม ได้ยินอะไรไหมนั่นแหละนี่ตัวสื่อ อยากจะเห็นก็เอาจิตมาอยู่ที่ตาอยากจะได้ยินก็ จิตมาอยู่ที่นี่เห็นไหม ที่บอกอาตมาบอกว่าที่พวกเรานั่งสมาธิกี่ชั่วโมงชั่วโมงทำไมจะนั่งไม่ได้นะทำไมเล่นเกมทำไมนั่งเล่นได้นะชั่วโมงเป็น2 วัน 2 คืนทำไมเล่นได้นะนั่นแหละเพราะไม่เอาจิตไปอยู่ตรงกายเลยเข้าใจไหม แน่เพราะว่ามันมีวิญญาณอันนี้เรียกมโนวิญญาณ อันนี้จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ เขามีสิ่งที่ตัวที่จะประสานกับใจอยู่ว่างั้นเถอะ มันไม่เที่ยงเห็นไหม สังขารก็คืออารมณ์ที่เกิดกับจิตเรานะ อันพวกนี้เนี่ยตาต้องเห็นรูปเห็นหูฟังเสียงลิ้นลิ้มรสจมูกดมกลิ่นกายสัมผัสใช่ไหม เกิดความรู้สึกแต่ถ้าไม่มีพระองค์หนึ่งดังมากนะ ท่านพระดังมากมาฟังปุ๊บเฮ้ยทำไมท่านดังขนาดนี้ท่านไม่ศึกษาหรือว่าท่านไม่รู้อะไรเลย ท่านบอกว่าไงรู้ไหม ถ้าเราไม่ได้เห็น มันไม่ได้เกิดกิเลสนะว่างั้นจริงไหมพวกเรา จริงไหม ไม่ได้กินไม่เกิดกิเลสนะมันต้องสัมผัสก่อนถ้าเกิดกิเลสว่างั้นท่านว่าอย่างเงี้ยเอามาสวนในใจนะ ไม่ใช่สวนนะเคยพูดกับครูบาอาจารย์นะไม่งั้นพระกรรมฐานก็ได้บรรลุหมดแล้ว พระกรรมฐานเห็นอะไรไหม อยู่ในป่าเห็นอะไรยั่วยวนไหม ไม่ได้เห็นได้ยินเสียงขับร้องประโคมตรีไหมไม่ได้ยินเนี่ยนะแต่มันเกิดที่ไหนกิเลสทีเนี้ย ถ้าเรียกธรรมารมณ์ไง ดังแล้วก็ไม่ได้ศึกษาแล้วก็พูดไปมั่วๆอย่างเงี้ย ต้องได้สัมผัสก่อนถึงเกิดกิเลสเกิดอารมณ์เนี่ยมีองค์นึงดังมาก อายุมากแต่พรรษาน้อย คนทุกวันเนี้ยพรรษาเล็กๆน้อยเนี่ยดังมากเลยเนี่ยว่างั้นเถอะ พูดผิด ธรรมารมณ์ไง เข้าใจไหมทำไมพระอยู่ป่าเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรเลยกินข้าวก็กินโอ้ยโรดยาก จะไปติดอะไรบ้านี่ อารมณ์มันเกิดกับจิตเราไงอยู่เฉยๆก็เกิดขึ้นมาเข้าใจไหมเกิดความประมาทรักใคร่เกิดความโกรธเกิดความอยากขึ้นมาจากใจก็เรียกธรรมารมณ์ อย่างนี้เป็นต้นนะ อ้าวนะอันนี้อันอธิบายให้ฟังแล้วนะว่าถ้ามันอึดอัดหมายถึงว่ามันมีสองประเภทคือหนึ่งคือจิตเราสงบอยู่แล้วแต่ว่าเราก็อย่าไปบังคับให้มันคิดอีกไงให้นึกพุทโธไงนี่อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือเราไปบังคับจิต มันจึงอึดอัดบังคับจิตนั่นนะ ถ้ามันบังคับยากก็ปล่อยมันไปเลยอยากจะไปก็ไปว่าอย่างเงี้ยฉันจะไม่ไปกับคุณนะให้มันสงบก่อน มันสงบมันเองนะแล้วค่อยมากำหนดใหม่ นะ จิต ส่งออกนอกควร อะไรกดจิตที่ชอบส่งออกนอก อย่างไรคะโอ้ส่วนมากมันไม่อยู่กับตัวอยู่แล้วโยม ส่วนมากมันไม่อยู่กับตัวถ้าอยู่กับตัวได้บรรลุไง เราคิดเนี่ยคิดภายนอกหมดเลยนะไม่ได้คิดภายในนะแต่ถ้าเรื่องภายในจริงๆมันไม่ได้คิดเพราะไม่มีอะไรคิดแล้วนี่ <laughs> ไม่มีอะไรต้องคิดด้วย ที่เราคิดนะคือจิตส่งนอก คิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้นอกไหมนั่นน่ะคิดถึงบ้านถึงช่องนอกไหม ดูโทรศัพท์มันนอกหมดเลยนะ ดูโทรศัพท์นอกหมดเลยนั่นแหละจิตส่งนอกอะนะ ถ้าจิตไม่ส่งนอกไม่มีอะไรคิดแล้วจะคิดอะไรอ่ะ ถ้าจิตมันอยู่กับตัวไม่มีอะไรคิดเลย เข้าใจไหม ที่อาตมาบอกว่าทำไมมันเรื่องเดิมๆไม่ใช่หรือ คิดก็เรื่องเดิมๆนะ โกรธเกลียดเกลียดชังเรื่องเดิมๆทำไมเราไม่เบื่อเนี่ยนะนั่นแหละจิตถ้ามันไม่อยู่กับตัวนะเขาเรียกว่าจิตส่งนอกจิตที่อยู่กับตัวก็เรียกว่าจิตมีสติสัมปชัญญะคือจิตเป็นสมาธิ นะ ที่คุยกันนะไม่ใช่คุยเรื่อง ภายในนะ <laughs> คิดออกไปคิดภายนอกหมดเลยนะนั่นแหละจิตส่งนอก รีบๆเร่งกว่ามันจะไม่หมดเวลาก่อนละ5 นาที หนูทำบุญและอธิษฐานให้ลูกหนี้เอาเงินมาคืน ล่าสุดลูกหนี้ติดต่อมาขอโทษและบอกว่าจะขอเงินคืนก้อนให้สิ้นเดือนนี้ค่ะแต่อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อนะว่าเขาจะคืน จริงๆแล้วอาตมาก็บอกแล้วไงว่าบุญ จะได้ตามความ ปรารถนาใช่ไหม ที่มาพูดนั่นนะ เข้าใจไหมที่อาตมาพูดบอกว่า ถ้าเราทำบุญได้มีบุญเราจะได้อะไรตามความปรารถนาใช่ไหมอุ้ยเขามีบุญเนาะ เขาประกอบอะไรก็ประสบผลสำเร็จเขามีบุญเนาะเขาได้ลูกดีเขามีบุญเนาะเขา มีอาชีพที่ดีนั่นน่ะมาจากบุญอาจารย์ต้องบอกว่าในเมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากบุญทำไมเราไม่ทำบุญน่ะ บุญอะไรก็นี่ไงภาวนาใหม่นี่ไง ภาวนาใหม่เนี่ยนะบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ขอโทษขอโทษนะอันนี้ถ้าพูดมันเหมือนกับพี่โม้ไงอาตมานี่เหมือนกับ ผู้ใหญ่บ้านนะ เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าเขาเลื่อนชั้นให้เป็นผู้ว่า เข้าใจไหม ไม่รู้หรอกก็นั่งหลับหูหลับตามาอย่างเงี้ยหลับหูหลับตาเฉยๆนี่แหละทำตลอดตั้งแต่หลวงปู่ อยู่ก็ทำกับท่านพอหลวงปู่เสียนี่ทำเยอะเลย แต่ว่า ครูบาอาจารย์ไม่อยู่ทีนี้เขาก็นึกถึงอาตมา ว่าใครที่จะมาดูแลวัดรักษาข้อวัดก็มีท่านบุญทวีเขาว่าอย่างเงี้ย ท่านบุญทวีไม่ได้สร้างวัดท่านบุญทวียังทำสมาธิภาวนา แต่ว่าอาจารย์กลับไม่คิดอย่างนั้นนี่ เราไม่มีความรู้จะมาเป็นเจ้าวาดวัดหินเป้งยังไงอย่างเงี้ยนะจบแค่ป.4 ไม่มีความรู้คอมพิวเตอร์ก็ทำไม่เป็นอย่างเงี้ยวัดใหญ่ขนาดนั้นไม่เอาไม่เอาปฏิเสธนะ แต่ว่าไม่ได้ว่างั้น แค่ท่านมารักษาข้อวัดท่านทำเหมือนที่ท่านทำนี่แหละว่างั้นไม่ต้องทำอะไรว่างั้นท่านว่านะ หลอกเรานะ หลอกให้เรามานั่นนะ อาจารย์ก็เลยเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อ เกิดจากบุญจากการภาวนา คนที่เขาอยากเป็นเขาไม่ได้เป็นเขาอยากเป็นเยอะครูบาอาจารย์แต่เราเป็นอายุน้อยภาษาน้อย มาก็มันน่าเชื่อถือไหมเพราะว่ามันไม่มีอะไรจบป.4 นี่นะ ความรู้ป.4 จะมาบริหารวัดใหญ่ขนาดนั้นได้ไงอาจารย์ก็งง อาจารย์ปฏิเสธเลยนะไหมอ้าวแมวผมกลัวว่างั้นเถอะ แสดงว่ามันต้องบุญเยอะใช่ไหม ก็ไม่มีใครกล้าแซงเลยว่ามีใครที่มาเบียดได้เลยอย่างเงี้ยนะอันนี้ต้องใช้คำว่าบุญ พอมาอยู่แล้วก็มาดูแล วัดให้มันดูดีขึ้นอย่างนี้นะดูดีเพราะอะไรเพราะท่านทำไว้ดีแล้วเพียงแค่รักษาของท่านอย่างนั้นแหละมันก็จะดีเหมือนท่านอยู่อย่างนี้นะ นี่อันนี้บุญมากนะบุญมากก็คือเจริญภาวนานี่แหละบุญเยอะจริงๆเยอะจริงๆได้ในปัจจุบันนี่แหละยังไม่ตายหรอกหมายถึงทั้งภายในภายนอกเลยนะ ภายในก็คือเนี่ยบุญกุศลยังไม่พอความสงบสุขก็เรายังไม่พอสติปัญญาก็มีมากมาย ขอโทษขอโทษนะขี้โม้ให้ฟังนะ ขอโทษหลวงปู่ครับ ปัญญามันเกิดจากสมาธินี่มันเยอะเยอะนะครับผมมันไม่ลืมนะครับผมว่างั้นกราบหลวงเรียนหลวงปู่เทศนะ แต่หลวงปู่ท่านรู้หมดนะ คนถามอย่างไงไงท่านรู้หมดอันนี้ไม่ได้ถามอันนี้ขี้อวดกับท่าน หลวงปู่ครับ ปัญญามันเกิดจากสมาธิเนี่ยมันไม่ลืมนะครับปู่อ๋อมันไม่ลืมหรอกมันเป็นของจริงโอ้ยเราก็เยอะมากครับปัญญามากมากนะครับปู่เขียนเท่าไรก็ไม่หมดว่าอย่างเงี้ย ขี้โม้ไม่ตมานะดูสิ แต่หลวงปู่ไม่ได้ คัดค้านเลยนะเห็นด้วยเลยนะ หลวงปู่ครับลมหายใจหมดก็เรียกอะไรครับ ถามท่านนะ อ๋อท่านเรียกจตุตฌานนะว่าอย่างเงี้ย ฌานที่สี่นะว่าอย่างเงี้ยนะ ทำอย่างเดียวบุญนะเยอะมากมากมากอาตมาพูดแล้วเมื่อวานเนี่ย ทำค่าแรงนะรายวันนะวันละถ้าสมมติให้ทานเนี่ยเปรียบเหมือนกับค่าแรงในวันละ30 บาท รักษาศีลห้านี่นะ ค่าแรงในวันละ30เหมือนกันแต่30 บาททอง ภาวนาถ้าเป็นค่าแรงนั้นได้ภาวนาก็ได้30 บาทเหมือนกันแต่ว่าเป็น30 บาทเพชร พวกเราว่าอันไหนมันราคามากกว่ากันนะ มันได้เยอะจริงๆนะภาวนานะอย่าลืมนะบุญน่ะจะทำให้เราประสบสำเร็จทุกอย่างถ้ามีบุญนะ มันไม่มีบุญนั่นแหละมันถึงทำอะไรขัดอึดอัดขัดเคืองยังไง ทำไมเกิดมาทำไมคนเราไม่เกิดไม่เหมือนกันนะ เห็นเขาเกิดมาอุ้ยเขา โชคดีเนาะเกิดมาในกองเงินกองทองเนี่ยเรายังพูดเลยเนี่ยนะแต่บุญท่านในเมื่อรู้ว่าเกิดจากบุญทำไมเราไม่ทำบุญเดี๋ยวนี้ บุญอันนี้คือบุญเจริญสมาธิภาวนาเนี่ยมันทำได้ตลอดเวลา แล้วก็ว่างมากด้วย พวกเราเนี่ยว่างมากเลยนะ ว่างไหมดูโทรศัพท์ <laughs> แสดงว่าว่างไหมถึงดูโทรศัพท์ได้ใช่ไหม เปลี่ยนจากดูโทรศัพท์มาดูลมหายใจนี่ว้ายพวกเรา ถ้าบำบาปไม่หนักเกินไปนั้นว้ายพวกเรามีความสุขแล้ว ลองดูไม่เชื่ออาตมานะ ถ้าเราดูลมหายใจนะหรือว่าพุทโธเหมือนกับดูโทรศัพท์นะ รับรองเลยนะ นิพพานได้กินทุกคนนั่นแหละได้หมดทุกคนนั่นเลย นั่นแหละเวลาว่างพวกเรานั่นนะ ว่างเยอะมากเลย ถ้าพวกเราไม่ว่างพวกเราดูโทรศัพท์ไม่ได้แต่เปลี่ยนจากดูโทรศัพท์สักครึ่งหนึ่งได้ไหม ฮะเปลี่ยนจากดูโทรศัพท์สมมติว่าดู3 ชั่วโมงก็เปลี่ยนสักเหลือเพิ่งเหลือสักชั่วโมงครึ่งได้ไหมมาดูลมหายใจอย่างเงี้ยแต่มันไม่นานถึงขนาดนั้นหรอก รู้ลมหายใจไม่นานเท่านั้นหรอกไม่นานหรอกปิ้งเลยพวกเรา ปัญญาเนี่ยไม่ได้หมายถึงไปศึกษาไปอะไรนะเกิดมาเองเลยนะ เกิดขึ้นมาเองเลยปุ๊บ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 หมดเลยนะหมดจบหมดเวลาแล้ว31 นาทีนะจ้าว่าไง
ทำไมพระอาจารย์ถึงบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อเจ้าคะ
ฮะ
ทำไมพระอาจารย์ถึงบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อเจ้าคะ
อย่าเพิ่งเชื่ออะไร
พระอาจารย์อ่านคำถามแล้วบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะคืนเงินน่ะนะก็ให้มันคืนมาก่อนถึงค่อยเชื่อ เดี๋ยวจะผิดหวัง ไม่ใช่อะไรหรอก อาตมาเนี่ยโอ้โห อาตมาก็เป็นพระนะโยมแต่ว่ามันไม่ต่างกับโยมเลยนะ พระมายืมเงินโยมก็ยังมีเลยนะโทรไปไม่รับเลย ทำทีเป็นเอาโฉนดมาโน้ยเอาอย่าเอามาเอาไป โยมน่ะนะ เนี่ยก่อนที่ขึ้นเครื่องอาจารย์ก็โทรก็ไม่รับ พระก็เหมือนกันพระอาจารย์ไม่ทวงหรอก ถามว่ากฐินได้เท่าไหร่อาจารย์นะโกรธอาจารย์แล้วนะ กฐินได้เท่าไหร่ครับผมนั่นนะโกรธวันเหมือนกับว่าจะเราไปทวงเงินอย่างนี้นะ อาจารย์โละทิ้งเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะโละนี่น่ะนะนี่ศูนย์นะ โอ้ประมาณสัก นี่ศูนย์ประมาณสัก200,000 2 ล้านกว่าละมั้ง นี่ศูนย์นะพวกเรานะ ทำไมล่ะก็มันจะไปรอทำไมรอก็คาใจเราอาจารย์ ผมโละแล้วนะ <laughs> ผมโละเลยนะอาจารย์ผมไม่เอาหรอกขอบคุณสักคำก็ยังไม่มีเลยนะ ไม่หวังว่างั้นเถอะอ้าวคิดว่าเป็นบุญเป็นกุศลไปเลยอย่างนั้นนะ ให้มันได้ก่อนไง แต่ทำนะทำบุญทำสมาธิให้มันเยอะๆทำสมาธิเยอะๆนะมันเป็นบุญ ศีลไมไงภาวนาไมไง ทานาไมศีลไมอันนี้บุญนะทานาไมบุญที่เกิดในการให้ทานศีลไมบุญที่เกิดในการรักษาศีลใช่ไหมมันขึ้นไปเรื่อยๆนะ ภาวนาไมบุญที่เกิดในการเจริญภาวนาเห็นไหม วยาวัจไม วยาวัจไม เนี่ยเมื่อกี้ยังจำได้อยู่นั่นนะ การอ่อนน้อมถ่อมตน นะการช่วยขวนขวายในกิจ ที่สมควรส่วนรวมนะจิตอาสาเนี่ยนะ เราก็ให้ส่วนบุญเรามาบำเพ็ญบุญวันนี้โอ้ได้ฟังได้คำเดียวนั่นนะประทับใจโอ้อยากจะแผ่บุญไปเล่าให้คนอื่นฟังเงี้ยเป็นบุญนะ ก็เรียกว่า ทำบุญก็เป็นบุญอยู่แล้ว นะเราก็ให้ส่วนบุญเขาไม่ใช่อนุโมทนากับเขาก็ได้บุญนะ อนุโมทนาอย่างเงี้ย มันชื่นใจมันสุขใจอย่างเงี้ยนะนั่นก็เป็นบุญเหมือนกันก็เรียกปตานุโมทนามัยปฏิทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญปตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการ อนุโมทนากับเขาเฉยๆนะแต่ด้วยใจจริงนะ ไม่ใช่สักแต่ว่านะ แล้วก็แสดงธรรมก็เป็นบุญ ผู้ฟังธรรมก็เป็นบุญ ถูกใจ เนี่ย นางฟ้าเนี่ยโอ้ยชอบชอบเป็นโอ้ยชอบชอบเลยเนี่ยก็เรียกเป็นบุญมันประทับใจเลยนะ แล้วก็ผู้แสดงก็ได้บุญผู้ฟังก็ได้บุญแต่บุญสูงสุดทีเนี้ย ตัดทั้งบุญทั้งบาปเลยนะก็เรียกว่าทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง ตรงต่อความเป็นจริงมันก็คือหมดแล้ว แล้วก็นี้ได้มรรคผลนิพพานเลยจบแล้วนิพพานเลยว่างั้นเถอะ ทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นให้ตรงนี่แหละก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10ประการ เห็นไหม อ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นบุญนะช่วยขวนขวายจิตอาสาก็เป็นบุญนะ แค่อ่อนน้อมถ่อมตนนี่นั่นแหละใครเห็นครูบาอาจารย์รักพวกเรามีชื่นใจไหม ชื่นใจแต่มาเนี่ยไม่กลัวครูบาอาจารย์ขี้โกรธขี้อะไรจะไม่กลัวหรอกจะโกรธเก่งขนาดไหนวะ คิดอย่างนี้เลยนะเขาอ่อนน้อมถ่อมตนกับท่านอย่างนี้เอ้ยดีตีกลับมาสุดยอดเลยนะนมาไม่กลัว อยู่กับครูบาอาจารย์ที่แบบดุแต่ว่าเข้าไปหาเลย สักพักตีกลับดีกว่าเก่าอีก <laughs> อย่างที่ว่านั่นแหละละความโกรธละพยาบาทนั่นนะเราต้องละเราเนี่ยแหละก่อนนะแต่จะตีกลับมาดีมาก เขาก็ไม่อยากจะโกรธหรอกแต่ว่ามันต่างคนก็ต่างทิฏฐิแรงกันนะ ก็เรียกว่ามานะทิฏฐิไม่ใช่ทิฏฐินะมานะทิฏฐิคือถือตัว ทิฏฐิแปลว่าความเห็นเฉยๆนะ ทิฏฐิแปลว่าความคิดเห็นเฉยๆแต่ถ้าเติมอะไรเข้าไป มานะก็คือถือตัว นะ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดเห็นไหมคำว่าทิฏฐิเป็นคำกลางเฉยๆเอวังก็มีประการฉนี มันหมดแล้วนี่